ครอบครองต่อเนื่องเนี่ย
เจ้าหน้าที่จากสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งเชียงใหม่
ที่ตรงนี้ต้องคืน กลับเป็นที่ จะคนอื่นไม่สามารถ
ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐภาคห้า
ครอบครองต่อได้นะครับซึ่ง ในเงื่อนไขตรงนี้นะครับทำให้นำ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบพื้นที่บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติบริเวณป่าแม่ท่าช้างและป่าแม่ขนินหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเข้าตรวจยึดครับ
เรามีข้อจริงวันนี้
ก็สืบเนื่องมาจากเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบว่ามีบุคคลคนหนึ่งนะครับที่มีการปลูกสร้างบ้านพักหรูมีชาวต่างชาติพักอาศัยอยู่สามแปลงและได้ดำเนินคดีอาญากับหญิงคนดังกล่าวไปแล้วแต่ต่อมามีการล้อมรั้วพื้นที่กว่า ยี่สิบห้า ไร่ในพื้นที่ข้างเคียงซึ่ง ดี เอส ไอ ให้ความเห็นว่าผิดเงื่อนไขตามมติ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยให้กรมป่าไม้ดำเนินการตามกฎหมายเนื่องจากเป็นการครอบครองที่ต้องมีร่องรอยการทำประโยชน์และต้องทำกินต่อเนื่องห้ามซื้อขายเปลี่ยนมือครับ ทางผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งเชียงใหม่บอกว่า
เดี๋ยวจะมีครมลงมาใน เข้ามา นะครับ
จากการตรวจสอบพบพื้นที่ซึ่งกรมป่าไม้อนุญาตให้สิทธิ์ทำกินหรือว่าสทก.เมื่อปี
ว่าตรงนี้มัน ว่าเป็นโรงแรมไหม
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยให้ทายาทใช้ประโยชน์ต่อได้แต่ห้ามซื้อขายแต่กลับพบว่ามีการซื้อขายเปลี่ยนมือจึงต้องยึดคืนครับ
เรามีข้อจริงวันนี้ครบถ้วนแล้วล่ะนะครับวันนี้เรามาดูในที่เกิดเหตุอีกชั้นหนึ่งแค่นั้นเองรวมทั้งเรามีผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดนะครับซึ่งมาเป็นผู้รู้พื้นที่ทั้งหมดเป็นคนนำชี้นะครับซึ่งวันนี้เห็นว่าเราให้เกียรตินะครับพื้นที่เราไม่ได้เข้าไปสู่ข้างในเลยนะครับเพื่อป้องกันปัญหาทั้งหลายนะครับจะก็กล่าวว่าบุกรุกหรือไม่ได้อนุญาตอะไรเงี้ยแต่เราจะเข้าอีกครั้งหลังจากที่เราได้แจ้งความดำเนินคดีแล้วนะครับเพื่อเชิญพนักงานสอบสวนเข้าตรวจสอบ ชั้นในอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับขั้นตอนต่อจากนี้เดี๋ยวจะมีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างต่างๆและรื้อถอนประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นก่อนที่จะนำพื้นที่กลับคืนสู่รัฐต่อไปครับ